คุณไม่ละอายใจบ้างเหรอที่ให้ฉันทำงานคนเดียวแบบเนี้ย
คุณก็รู้อ่ะ การเขียนนิยายมันต้องใช้อารมณ์ไม่ใช่อยู่จะเขียนได้นะ
งั้นคุณก็กินลมกินอากาศแทนข้าไปคนเดียวแล้วกันฉันไม่กินด้วยหรอกลาก่อน
ฉันรู้แล้ว ว่าทำไมเมียแกถึงบอกเลิก เพราะแกมันห่วยแตกแบบนี้นี่เอง
ฉันขอเตือนคุณไว้นะ ออกให้ห่างจากผู้ชายคนนี้ซะ ชีวิตคุณจะได้เจริญ
ฉันไม่ใช่พวกขี้แพ้ คอยดูนะฟาง ผมจะทำให้คุณกลับมาหาผมให้ได้ คุณว่าอะไรนะฟาง
จะให้ฉันพูดอีกกี่รอบมันก็ยังเหมือนเดิมฉันทนคุณไม่ไหวแล้วนะนัท
คุณจะทิ้งผมไปจริงๆเหรอ
จะให้ฉันทนอยู่กับคนไร้อนาคตอย่างคุณน่ะเหรอ ไหนอะคำสัญญาที่คุณบอกว่าจะดูแลฉันอย่างดีอะคุณทำได้หรือเปล่า
แต่ผมรักคุณนะฟาง
รักเหรอรักแล้วไงอะรักแล้วทำไมคุณไม่ทำอะไรเลยวันๆเอาแต่กินกับนอนนี่ถามจริงคุณไม่ละอายใจบ้างเหรอที่ให้ฉันทำงานคนเดียวแบบเนี้ย
คุณก็รู้อ่ะ การเขียนนิยายมันต้องใช้อารมณ์ไม่ใช่อยู่จะเขียนได้นะ
ฉันรอคุณมีอารมณ์ทำงานมา5 ปีแล้วนะนัท ถ้ารู้ว่าตัวเองเขียนนิยายไม่ได้อะงั้นก็คุณไปหางานอื่นทำ
ผมเป็นศิลปินนะฟาง
งั้นคุณก็กินลมกินอากาศแทนข้าไปคนเดียวแล้วกันฉันไม่กินด้วยหรอกลาก่อน
โถ่เอ้ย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  เอ้ย เฮ้ย ใช่เลยพล็อตนี้เลย คำสัญญาที่ไม่มีอยู่จริง พล็อตนี้เลย คำสัญญา ไม่มีอยู่จริง งานดีขนาดนี้เนี่ย ต้องปังแน่ๆเลย ผมกำลังจะดังแล้ว รอผมหน่อยนะฟาง พอผมมีเงินเนี่ย ผมจะไปตามคุณกลับมา รอผมหน่อยนะ
นี่นัด แกรู้ไหมว่าผลงานของแกเนี่ยแตกต่างจากคนอื่น ฉันรอคนเขียนเสียดสีสังคมแรงๆแบบเนี้ยมาตั้งนานแล้ว
ก็มีแต่แกนี่แหละ ที่เห็นคุณค่าของฉัน
เฮ้ยไม่เอานะ ฉันจะตั้งใจตั้งตารอผลงานตอนต่อไปของแกใจจดใจจ่อเลยนะ ส่งงานให้ตรงเวลาด้วยล่ะ เอาเฮ้ยนัด นัด ไปไหนของมันวะ
นี่มาอะไรกันอะฟาง ใครอะฟาง ฉันเป็นผัวของฟางไง
อดีตสามี คนที่ฟังเล่าให้ฟังไงคะกัน
หลีกไปนะมันนี่ เรื่องของผัวเมียอย่ามาเสือก
นี่ หยุดบ้าสักที
ทำไมอะฟาง เลิกกันไปไม่นานเนี่ยมีผู้ชายคนอื่นแล้วงั้นเหรอ หรือว่าแอบคบกันมาตั้งนานแล้ว บอกมานะ
นี่ อย่าเสียงดังสิ อายเขา
ดีแต่ว่าคนอื่น คุณก็พาผู้หญิงคนอื่นมาเหมือนกันนั่นแหละ นี่ ฉันขอเตือนคุณไว้นะ ออกให้ห่างจากผู้ชายคนนี้ซะ ชีวิตคุณจะได้เจริญ
มันจะมากไปแล้วนะฟาง
เราไปกินร้านอื่นกันดีกว่าค่ะกัน
ฟางฟางฟาง
เฮ้ย นัด แกอย่าให้อารมณ์มาทำลายพรสวรรค์ของแกสิ นี่อย่าลืมนะว่าแกจะต้องเขียนนิยายตอนต่อไปให้เสร็จ ฉันขอแนะนำให้แกกลับบ้าน ไปอาบน้ำให้สบายใจ แล้วก็ลงมือเขียนนิยาย เพื่อที่จะได้ทันกำหนดส่งดีกว่า ไป ฉันรู้แล้ว ว่าทำไมเมียแกถึงบอกเลิก เพราะแกมันห่วยแตกแบบนี้นี่เอง เนี่ย ถ้าแกอยากให้เมียเก่าของแกเนี่ย กลับมาสนใจ แกก็ต้องทำตัวให้มีค่า ไม่ใช่เป็นไอ้พวกขี้แพ้อยู่แบบนี้
ฉันขอเตือนคุณไว้นะ ออกให้ห่างจากผู้ชายคนนี้ซะ ชีวิตคุณจะได้เจริญ
มันจะมากไปแล้วนะฟาง
เราไปกินร้านอื่นกันดีกว่าค่ะกัน
ถ้าแกอยากให้เมียเก่าของแกเนี่ย กลับมาสนใจ แกก็ต้องทำตัวให้มีค่า ไม่ใช่เป็นไอ้พวกขี้แพ้อยู่แบบนี้
ฉันไม่ใช่พวกขี้แพ้ คอยดูนะฟาง ผมจะทำให้คุณกลับมาหาผมให้ได้ ขอนั่งด้วยคนได้ไหมครับ
เชิญค่ะคุณนัท วันนี้เราต้องฉลองกันที่หนังสือของแกเนี่ยขึ้นหิ้งเป็น best seller มา2 สัปดาห์แล้ว ดื่มไวน์กันหน่อยไหม
ไม่อ่ะ ฉันไม่กินละ
เพราะแกเปลี่ยนแปลงตัวเองทำให้แกประสบความสำเร็จอยู่แบบนี้ นี่รู้ไหมว่าแกเนี่ยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักเขียนดาวรุ่งในปีนี้ด้วยนะ
เดีย ฉันขอถามอะไรแกหน่อยได้ไหมวะ แต่แกต้องตอบฉันตรงๆนะเว้ย
ถามอะไรอ่ะ
คือฉันอยากรู้ว่า ตอนนี้ฉันดีพอหรือยังวะ
แกหมายความว่าไง
ก็ หมายความว่า ตอนนี้ฉันดีพอสำหรับฟางภรรยาของฉันหรือยังอะ
ฉันก็ไม่รู้หรอก แกต้องไปถามเมียของแกเอง แล้วนี่แกได้ติดต่อเขาบ้างไหมล่ะ
ฟางเขาเปลี่ยนเบอร์มือถืออะ ฉันเช็คกับเพื่อนฟางแล้ว เขาบอกว่าฟางไปอยู่บ้านเก่าอะ
มันก็ ผ่านมาตั้งปีหนึ่งแล้วอ่ะ นี่ แกคิดว่าทุกอย่างมันยังเหมือนเดิมเหรอ
ฉันทำผิดกับฟางไม่มากอะ ทำให้ฟางต้องทนทุกข์ทรมานกับชีวิตการแต่งงานอะ เพราะความไม่เอาไหนของฉัน แต่ตอนนี้มันก็เปลี่ยนไปแล้ว ฉันไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ฉันเชื่อว่า ความรักของฉัน จะทำให้ฟางกลับมาอยู่กับฉันอีกครั้ง
คุณอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
คุณนัท ดีใจด้วยนะครับ ตอนนี้คุณเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงแล้ว
ผมอยากเจอฟางอ่ะ ผมอยากให้ฟางเห็นว่า ตอนนี้ผมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อฟางได้แล้ว
การคุณทำอะไรอยู่คะทำไมนานจังเลยอะ
ฟาง ผม มาช้าไปใช่ไหม
ค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ววันนั้น แต่ยังไงอะ ฟังก็ดีใจกับคุณด้วยนะ ที่คุณเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ได้อะ ฟังขออวยพรให้คุณ เจอคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ
คุณไม่ใช่สำหรับผม ผมมีคนเดียว คือคุณนะฟาง
ฟังขอโทษนะนัท แต่เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วอ่ะ คุณอย่าโกรธฟังเลยนะ กว่าคุณจะคิดได้ ทุกอย่างมันก็สายไปหมดแล้วอ่ะ
ฟาง ผมขอกอดคุณเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม
ก็มีแต่ฉันที่ยอมง่ายๆฉันที่นั้นยังทนได้ที่ต้องยอมแพ้ ที่ต้องเจ็บช้ำไม่รู้ทำไม ที่ต้องทนต้องเจอเรื่องราวร้ายๆเหมือนฉันกำลังจะขาดใจ ฉันจะมีชีวิตต่อไป เพื่อใคร ก็มีแต่ฉันที่ยอมง่ายๆฉันที่นั้นยังทนได้ที่ต้องยอมแพ้ ที่ต้องเจ็บช้ำไม่รู้ทำไม ที่ต้องทนต้องเจอเรื่องราวร้ายๆเหมือนฉันกำลังจะขาดใจ
อย่าคิดได้ในวันที่สายไป เพราะเราอาจจะพลาดบางอย่างที่สำคัญต่อชีวิต และไม่อาจเรียกร้องให้กลับคืนมาได้
คำสัญญาที่คุณบอกว่าจะดูแลฉันอย่างดีอะคุณทำได้หรือเปล่า
แต่ผมรักคุณนะฟาง
จับมือไหม
ลืม รอผมเหมือนนะฟางใช่ไหม เรื่องของผมเมียอย่ามาเสือก
นี่หยุดบ้าสักที
ทำไมอะฟาง เลิกกันมาเนี่ย เลิกกันมา ฉันทำผิดกับฟางไว้มากอะ ทำให้ฟางต้องทนทุกข์ทรมาน กับการแต่งงานของเรา อะไรวะข้อความไม่อะไรของฉันอ้าวข้อความไม่อะไรของฉัน
ดื่มไวน์กันหน่อยไหม
ผมไม่กินแล้ว
อะไรวะ <laughs> เปลี่ยนแปลงตัวเอง
ฟางฟาง
แกอย่าให้อารมณ์มาทำลายพรอะไรวะ